ขี้เมาไม่ใส่ไข่ เผ็ดกลาง
ที่เอากาอะไรกาเจดีป่ะ เจดี เพราะส่วนใหญ่ร้านอาหารจะใช้เจใช้ก๋วยเตี๋ยวตาเจดี
อืมใช่
มีพริกหวานมีเห็ดมีคะน้ามีแครอท หัวหอม หัวหอมมีป่ะ
อืมมีป่ะคะ
ผักกระบวย ตามด้วย แต่น้ำจิ้ม
แต่พูดถึงนะแม่ตั้งแต่มานี่ก็ ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วดำ
โอเค
ที่หนูยังไม่แห้ง ที่หนูยังไม่แช่
อย่างนี้สงสัยต้องสระผมทุกวันไหมเนี่ยพี่
ใช่ถึงผมสั้นไง ลำคาญ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่ากลิ่นอาหารนะเนาะ
เออ เออเนาะใช่
ค่ะ
ใส่หมวก
แต่หมวกก็ร้อน
ใส่หมวกมันก็ร้อนอยู่นะ
แล้วแล้วไอ้แบบมีเดียมเรารู้เราเราถ้าเขาบอกมีเดียมคือพริกเท่าไหร่นะป้าป้า
กะเอาเอง
กะเอานิดเดียว
อ๋อ
อย่างเนี้ยมีเดียมใส่แต่ปลายช้อนเอง